ผมบอกเลยชีวิตสบายขึ้นเยอะครับดู สบายไหม ดูดิสบายไหมล่ะ
ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับปีเตอร์วันนี้ไปกินเหล้าไหมนะครับอยู่กับเกม Ragnarok Class 3เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 5 แล้วนะครับหลังจากที่อาชีพใหม่เข้ามานะครับหรือว่าอาชีพเสริมนั่นเองนั่นก็คือ Star M นะครับแล้วก็ Soul Reaper นะครับ Star M ผมว่าทุกคนอาจจะดูไกด์มาบ้างแล้วแหละเพราะว่าก็มีพี่หลายช่องนะครับน่าจะทำมาเยอะเพราะว่า Star M นี่เล่นสามารถเล่นได้เลยครับสายฟรี 100% เล่นได้แน่นอนครับอยู่ได้เลยครับ Star M แต่ว่าสำหรับ Soul Reap ผมว่าต้องมีของช่วยนิดหน่อยถ้าจะเอาแบบไม่กำหมัดนะคือถามว่าเล่นฟรีเล่นได้ไหมมันจะไปเล่นมันจะฟรีจริงๆอ่ะตอน175ครับเพราะว่าตอน175มันจะได้ของที่เป็น booster เดี๋ยวเรามาดูของ booster ของเจ้ากิจเนี่ยมันจะได้ตอนหลังจากเราเปลี่ยนอาชีพเทควันโดนะครับมันก็จะได้เป็น booster ธรรมดาเลยเนี่ย booster เหมือนตอนที่กิจ booster ตะเกียนะครับที่ได้มาตั้งแต่เวล1มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งครับของกิจนี้คุณสามารถรี status และรี skill ฟรีได้นะครับจนถึงวันที่9ก็คือถ้าสมมติคุณจะเล่น Soul Reaper ใช่ไหมบางคนเขาก็ไปเล่นมีดคิก่อนเขาก็อัพ AGI อัพ strength อัพ luck เลยครับแล้วคราวนี้พอแบบเวลถึงแล้วหรือว่าเปลี่ยนเป็น Soul Reap หรืออะไรแล้วก็ไปรี status ออกรี skill ออกรีฟรีครับทุกอย่างฟรีหมดจนถึงวันที่9นะครับแต่สำหรับตัวผมคือถ้าไปมีดคิเพราะว่ามีดคิค่อนข้างแพงครับเปิดคือมันมาแพงตั้งแต่ตอนแรกเลยผมก็เลยหาที่ว่าเอ้ยผมจะเล่นยังไงดีวะผมก็เลยเล่นเป็นสายเอ็ดมาครับนี่เป็นสายนี้ มันก็เป็นเวทหลักของ Soul Link นั่นแหละแต่ถามว่าเล่นยังไงก็พอเราเปลี่ยนเป็นเทควันโดใช่ไหมครับแต่ว่าตอนที่เราเป็นเทควันโดมันจะยังใช้พวกอาวุธไม่ได้มันจะต้องใช้เท้าเปล่ามือเปล่าพอเราเปลี่ยนเป็น Soul Link อ่ะมันจะได้กล่อง booster แต่ว่าไอ้กล่อง booster เนี่ยมันจะได้ตั้งแต่ตอนเปลี่ยนเทควันโดแล้วแต่ผมที่ผมหมายถึงอ่ะหมายถึงว่ากล่องเวลหนึ่งอ่ะมันจะได้ใบที่มันเอาไปแลกอาวุธครับเหมือนกิจรอบที่แล้วเลยผมก็จะแลกเป็นคาถามาแล้วพอเลเวล30มันก็จะได้บวก7ใช่ครับผมก็ใช้อันนี้แหละเก็บเวลมาครับเก็บเวลมาตลอดเลยจนถึงได้คอร์สฟ้าครั้งแรกมันจะได้ตอนเลเวล90ครับแล้วก็ใช้เก็บเวลมาถามว่ากำหมัดไหมก็เล่นได้ครับมันอาจจะไล่ช้าหน่อยแต่พอถึงประมาณเลเวล90อะลิงไฟอะ one hit แน่นอนครับถึงเราจะไม่มีหิน Soul Link อะไรก็แล้วแต่ครับแต่ว่าพอตอนได้คอร์สฟ้า one hit แน่นอนครับลิงไฟลิงหินเนี่ย one hit ตลอดแต่อาจจะไล่ช้านิดนึงเราก็อัป DEX ช่วยเข้าไปก็อาจจะเป็นเริ่มต้นก็อาจจะเป็นอัพ DEX ก่อน50แล้วก็ไปลง INT ให้มัน99แล้วก็ค่อยมาเก็บ DEX ที่หลังใช่ครับอันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่อยากลองเล่นนะครับแต่พอเราเลเวล100ผมแนะนำนะให้เก็บ job ให้ถึง19 job ครับพอถึง19 job อ่ะคราวนี้มันจะเป็นพวก skill นี่แหละมันจะเป็นพวกเอสป้าเอสวู skill ลูกไฟลูกนั่นลูกนี่แต่มันจะกำหมัดอีกอย่างนึงครับมันจะกำหมัดตรงที่ไล่ช้าเดี๋ยวผมให้ดูนะสายฟรีฟรีเลยนะผมจะถอดของออกให้หมดเลยมันไล่ช้าขนาดไหนอ่ะผมถอดผิดไปถอดเสื้อนี่ถอดให้ดูปีนี่นะเพียวๆเลยนะถอดนี่ออกก็ด้วยเดี๋ยวผมให้ดูมันไล่ช้าขนาดไหน เดี๋ยวผม buff ก่อน เดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่มี buff แต่ buff พวกนี้มันก็ไม่เกี่ยวหรอกครับมันเป็น buff แบบฟื้น SP เด้งเลือดอะไรอย่างงี้ครับมันไม่เกี่ยวนะผมให้ดูว่าไล่ช้าขนาดไหนอันนี้คือ deck ผมไม่มีนะ เห็นไหม ช้าไหมอ่ะผมว่าก็ช้าสำหรับผมอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวลองเอสวู เนี่ย ถาม damage แรงไหม damage แรงครับ damage เท่านี้คือเวลได้ถึงแมวเลย เนี่ย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสำหรับผมนะถ้าจะเล่นจริงๆมันก็คือนักเวทนะครับนักเวทมันก็ต้องลงทุนนิดหน่อยอยู่แล้วถ้าอยากเล่นเอามันจริงๆแนะนำผมแนะนำ พอเราเวล100เราไปแลกเป็นชุดนี้มาใช่ไหมครับชุดเนี้ยปุ๊บ คุณซื้อยอมลงทุนซื้อ ปีกฟิก หรือคอร์สลดฟิก 0.3 ผมบอกเลยชีวิตสบายขึ้นเยอะครับดู สบายไหม ดูดิสบายไหมล่ะ กด red booster เข้าไปอีกดู ราคาไม่แพงนะครับ 0.3 0.3 ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ600 600น่าจะหาได้อยู่600แพงหน่อยก็1,000เอาง่ายๆคือไม่เกิน1,000อะครับเนี่ย 0.3 แต่ว่าแต่ก่อนคือมันจะถูกกว่านี้มาก แล้วถามว่าสายฟรีมันจะไปฟรีจริงๆตอนไหนมันจะไปฟรีจริงๆตอนที่คุณมีเลเวล175ครับแต่ในระหว่างที่กว่าคุณจะ175เนี่ยคุณจะกำหมัดไงเนี่ยถ้าคุณเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยผมว่ายังไล่ช้านะคุณก็เลยจำเป็นจะต้องมีของช่วยมันนิดนึง อย่างของที่ผมใส่ทั้งตัวเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมซื้อตอนที่กิจมันยังไม่มานะครับมันประมาณ 1,200 ครับทั้งตัวผมเลยนะเนี่ย นี่มีตายมีนี่ รัดโรดพวกนั้นเนี่ย ดูดิทีเนี้ยเห็นไหม ชีวิตดีขึ้นเยอะครับ แล้ว ถามว่าไอหินตรงนั้นมันจะช่วยอะไรหิน ไอหินเวล175คือมันจะช่วยเรื่องการลดฟิก 0.5 นะครับมันก็จะบวกกับรองเท้าที่เราได้ฟรีมามันก็ 0.5 มันก็จะเป็น 1 เราก็จะไล่ไหลหลอดครับแล้วก็หินตัวนั้นมันจะเพิ่ม damage ของ skill พวกเอสป้าอีกนะครับเพราะฉะนั้นคือพอ175เมื่อไหร่นั่นแหละครับคุณถึงจะเทพแต่ในระหว่างทางอ่ะกว่ามันจะ175ผมบอกเลยว่านานมากเพราะตอนนี้คนเวลแมวเยอะมากครับวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า10ตี้ผมบอกเลยเดินเหยียบกันแทบจะตายแต่ถ้าถามว่าอดทนหน่อยก็ได้อยู่ครับเก็บไปวันละ 4-5 เวลก็ยังพอดูถูๆไถๆไปได้เดี๋ยวมาถึงตอนนี้แต่ถ้าใครที่อยากเล่นฟรีจริงๆเลยผมแนะนำให้ไปเล่น Star M ครับลองไป search ใน YouTube อยู่มีพี่หลายช่องทำไว้ Star M นี่ฟรี 100% แน่นอนครับสำหรับโซลีผมแนะนำว่ามีของนิดนึงครับถ้าไม่มีของเล่นไหมมันก็เล่นได้แหละแต่คุณก็จะกำหมัดถ้าถามผมนะจริงๆครับหรือไม่ก็อาจจะไปรีอัพ deck ช่วยผมลองแล้วมัน ก็ คือถ้าอัปเดตมันก็ต้องทำของไปอีกแบบหนึ่งget ไหมแต่ถ้าจะให้เอาดีมีปีก 0.3 ก็โอเคแล้วครับ ใช่ก็พอแบบไล่เร็วก็แบบไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูกล่อง booster กล่อง booster นะครับถึงจะได้ตั้งแต่เลเวล1เห็นไหมได้เหมือนกันเลยเหมือนกิจ booster เลยเนี่ยก็ได้ชุดได้นั่นนี่ แต่ถามว่ามันเปิดได้ตอนไหนมันจะเปิดได้ตอนที่เราเปลี่ยนเป็นเทควันโดแล้วเท่านั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีอาวุธให้เลือกคุณจะเอาอะไร จะเอาคาถาแบบผมก็ได้หรือ อยากเล่นมีดก็ไปเอามีดก็ได้ครับ เพราะมันก็ใช้แค่ช่วงเก็บเวลตอนแรกอะพอมาได้ skill เอสมามายังไงก็ one hit ครับเนี่ยพอเวล15ปุ๊บเวล15 ก็ได้ของพวกยาพวก 30 ก็ได้ใบตีบวก7นะครับเรื่อยไล่มาเลยเนี่ย90นี่ได้แล้ว90 ก็จะได้มาเป็นคอร์สฟ้าคอร์สฟ้าอันแรกบวกหมวกหมวกกระต่ายกระต่าย Love Rabbit เหมือนเดิมเลย พอเวล100 คุณก็จะได้เลือกอาวุธมันก็จะมี 2 อย่าง ถ้าคุณเล่น Star M คุณก็เลือกสมุด ถ้าคุณเล่นโซลี่แบบผมคุณก็เลือกคาถานะครับ อย่าเลือกผิดนะครับชีวิตเปลี่ยนเลยนะ แล้วก็อันที่ 2 ก็จะได้เป็นbooster armor ก็จะเป็นถ้าสมมติคุณเรียกถ้า <laughs> ผมพูดผิดถ้าสมมติคุณเลือกเล่น Star M คุณก็เลือกเซต Attacker แต่ถ้าคุณเล่น Soul Reaper คุณก็เลือกเซตนี้ครับ Elemental เนี่ย Booster คุณก็เลือกเซตนี้นี่ แล้วคุณจะได้อย่างหนึ่งตอนเวล100 คุณจะได้เป็นประดับมือคอร์สฟ้ามือนะครับ แต่อันเนี้ยแลกไปเลยครับ มันจะสุ่มเป็นอาชีพที่เราเล่นอยู่แล้วง่ายๆเลย พอเวล115 คุณก็จะได้กล่องตีบวก กล่องตีบวกบวก 10 ทั้งตัว บวก 10 เซตที่เราแลกมาแล้วก็บัตร enchant ครับ enchant หมวกกระต่าย แล้วก็เวลมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ145 คุณก็จะได้กระเป๋าเห็นไหมเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกิจ booster ก็มันก็คือของ booster แหละ145 คุณถึงจะได้กระเป๋าส่วนหลังแล้วแต่ว่าพอ175 คุณถึงจะได้เป็นใบออฟหิน เป็นใบออฟอะของส่วนหลัง คุณก็ถึงจะได้ลดไล่ 0.5 นะครับ แล้วก็ได้ออฟตามอาชีพที่คุณเล่น 185 ก็ได้หมวก Racing Cap แต่มันอาจจะเวลขึ้นยากเพราะว่าช่วงนี้คนเก็บเวลเยอะมากครับ แต่ก็ถ้าทนเอาได้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่น่าจะทนได้ทุกคนแหละสำหรับใครเล่น RO อ่ะก็พยายามหาเตียวครับค่อยๆแบบค่อยๆเวลไป แต่ถ้าโดยสรุปแล้วอ่ะถ้าถามผมนะ สายฟรีอ่ะเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะกำหมัดหรือว่าคุณจะไม่กำหมัด ถ้าคุณไม่อยากกำหมัดมันก็มีทางเลือกหลายแบบทำแบบผมก็ได้ซื้อแค่ 0.3 ผมก็เวลได้เรียนมา 143มาเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยผมใกล้ 175 หรือไม่คุณอยากแบบไร้หลอดเลย คุณก็ซื้อปีก 0.5 ไปเลย หรือไม่ก็อาจจะเป็นไอเทมอย่างอื่นที่ช่วยได้ก็ลองเลือกดูครับ คือผมถามว่าถ้าถามผมว่าซื้อมามันใช้ได้ตลอดไหม พอคุณ 175 คุณได้ พอคุณได้ปีกหรือคอร์สออฟหินแล้วอะคุณก็ขายอันเก่าทิ้งไงเราก็ใช้ของฟรีไปก็ทำได้เหมือนกัน ก็เป็นการลงทุนครับ อาจจะลงทุนก่อนนิดหน่อย ถ้าจะเล่นเอาสนุกเงี้ยมันครับมันคนละ feel ครับ ผมบอกเลย เนี่ย จริงคนละ feel เนี่ยขนาดเท่านี้ก็โอเคนะมันแล้วนะ ส่วนรี status INT หรือ DEX หรืออะไรคุณลองเลยครับ ตอนนี้จนถึงวันที่ 9 รีฟรีรีเล่นรีจะอัพตวิตอะไรได้หมดเลยครับ ผมบอกเลย ก็มีประมาณนี้ครับ ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปีเตอร์ด้วยนะครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ฝันดีครับ เอ้ย ผมจะฝันดีทำไมวะ บ๊ายบายครับ